โอ้ดำปื้อเลยอ่ะ
ทำไมดำขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้ ว้าว โอเคโอเคกราบสวัสดีผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียวสองห่อตอนนี้ผมอยู่ผมจะทุย DEFTV ในวันนี้เนี่ยเราจะไปดูปลากัดกันนะทุกคนนะเออว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาสักประมาณเก้าวันได้ไหมน่าจะเก้าวันแล้วนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลากัดที่เราเพาะไว้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างไป อันนี้คือถังที่สองนะครับที่เราเพาะพันธุ์นะ
อันนี้
อ่าแล้วนี่ก็คือถังแรกที่เราเพาะนะครับทุกคนโอ้ดูดูเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหนแล้วนี่นี่เห็นปะจิ๋ว เห็นปะในกล้องน่าจะเห็นอยู่นะ
อ่าอ่าเห็นเห็น
ขาวๆอ่ะนะ นี่บางตัวก็จิ๋วๆอยู่เอ๊ะทำไมมันมันนานโตยังวะเนี่ย นี่นี่ ขาวๆเนี่ย นี่ แต่มันมันมันโตนิดเดียวนะ เฮ้ยแต่ตอนน้อยๆนี่มันโอ้โหเต็มเต็มบ่อนะครับทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนี่คอกนี้นะครับว่ามันเยอะขนาดไหนมองไม่เห็นเลย เห็นป่ะในกล้องเห็นไหมเฮ้ยเห็นอยู่นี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 ่ใช่ไหมเนี่ย
อืมอืม
ใช่ปลาไหม ไม่ใช่อะไรวะเฮ้ยมองไม่เห็นตัวตัวปลาเลยอ่ะโอ้พระเจ้าเรายกออกมาดูเลย
เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำมันนิ่งอ่ะ
ใช่ตอนนี้น้ำมันเคลื่อนที่โอ้โหตะโกนพอจะสังเกตเห็นไหมมองไม่เห็นเลยนะ
มองอยู่อ่ะ
กำลังมองกำลังเพ่งเล็งนะ
นี่ไง
ไหนไหนโอ้นี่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 
ตัวใกล้ๆพ่อนี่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 ตัวหนึ่งนี่นี่
นี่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 ตัวหนึ่ง นี่นี่
สองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้านั้น
อืม
เยอะอยู่นะ
แต่มันต้องสังเกตนะมันถึงจะเห็นนี่นี่นี่ในนี้ก็เยอะอยู่นี่ส่วนมากมันจะหลบอยู่ในสลายหางกระรอกนี่ตรงนี้เต็มเลย
ใช่ อ่ะ
โอเค ผมคิดว่าเราจะต้องแยกพ่อออกแล้วนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะแข็งแรงแล้วแหละเดี๋ยวรอให้น้ำนิ่งแล้วเรามาดูกันว่ามันมันจะเยอะขนาดไหนแต่รู้สึกว่าจะบางๆนิดนึงนะครับแล้วก็น้องเนี่ยก็ยังไม่ไม่ค่อยแบบอ่าเป็นตัวเป็นตัวแบบเป็นตัวยาวขนาดนั้น นี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้จะใหญ่สุดเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
หัวหัวขาวๆนะนี่พ่อมันจะเป็นหม้อนะทุกคนโอ้โหสวยนะ ดูดิ
อืม
โอ้ my god net ดูดิ
อืม
สวยงามนะหม้อหน้าดำปี้เลยนะโอ้โหดู หางไม่มีแตกอ่ะหางให้เป็นหางใบพลูนะ อืม วันนี้เดี๋ยวเราจะแยกพ่อออกนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูปลากัดที่เหลืออยู่กันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะถ่ายน้ำด้วยนะเพราะว่าผมให้เป็นไรแดงนะครับน้ำมันจะเน่าง่ายเน่าเร็วมาก ไปแล้วเราไปดูปลากัดที่เรามีกันเลยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างไป ว้าวนี่คือปลากัดของเราเนี่ยอันนี้เป็นตัวเมียนะ นี่เห็นปะ
อืม
ดูด้านนี้ครับนี่ตัวเมียนี้เพิ่งคลอดไปอันนี้อันนี้ก็ตัวเมียเนี่ยครับ เป็นหางพูนะหางพูหางแดงส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อปลากัดป่าแล้วทุกคนนี่กัดป่าที่เราได้มานี่ สวยๆเลยอ่ะ ดูดิ
อ่ะ
อ่าแต่ว่าอาจจะอยู่ข้างในแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นนะ
ใช่เพราะมัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายน้ำนี่นี่นี่โหอันนี้หม้ออันนี้หม้อ
อันนี้หม้อ
นี่หม้อหางแดง ดูฮะดู
กระทะได้ไหม
โอ้สวยนะตัวเนี้ย
แต่ในกล้องไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าสีน้ำมันเข้มไง
นี่ โอ้โห ดำปื้อเลยอ่ะ
เออดำขนาดนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยทำฟอร์มสวยอยู่นี่เนี่ยดูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับทุกคนว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้จะเป็นปลากัดป่านะทุกคน มองไม่เห็นเลยนะ นี่จ้าเอ๋
อืม
เฮ้ยไบเกิลก็อันนี้จะเป็น Super Red ของเราว้าวดูดิตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยสวยนะ
สวยสวย
นี่ไปแล้วเราเอาออกไปถ่ายน้ำกันนะทุกคน Let's go
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราถ่ายน้ำเรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเวลาเราเปลี่ยนน้ำแล้วมาดูมาดูเริ่มจากตัวแรกตัวเมีย อันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เออก็สวยอยู่นิดนึง
อืม
นี่สำหรับตัวเมียนะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะอ่าส่วนตัวที่สองก็นี่นี่ เป็นหางใบพลูธรรมดาธรรมดานะครับอ่าก็สีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่า ผสมกับ ไอ้ตัวนั้นแล้วไอ้อะไรนะ หม้อใช่ไหมเออเราผสมกับหม้อนะครับไม่รู้ว่าลูกออกมานี่จะสวยหรือเปล่านะครับแต่ก็รอดูเพราะว่าตัวหม้อนี่ก็เป็นหางใบพลูเหมือนกันเออน่าจะสวยอยู่แหละมาเดี๋ยวเรามาดูครับทุกคนตัวที่สามนี่ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะอู้ดูดิ นี่อันนี้จะเป็นหม้อนะนี่ว้าวตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ ตอนที่เราหมักอยู่นะ น้องเนี่ยแบบตัวดำปื้อเลยอะ สีนี่แจ่มโคตรแจ่มเลยอ่ะดูดู อื
อืม
ม เห็นปะ
ดำปื้อเลยอ่ะ
น้ำปื้อออกน้ำเงินน้ำเงินนะ เห็นปะ
อืม
เนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ โอ้ย ดูดิดูดิ สวยงามนะครับอ่าไป เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนี่ Super Red ของเรานะทุกคน อ่านี่น้อง Super Red
น้องแดง
น้องแดงเนี่ยสวยงามนะแต่ว่าแก้มก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อย red เท่าไหร่จะมีแบบลาวๆนิดนึงเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นสีของน้องเนี่ยทีแรกผมคิดว่าแต่แบบ เออน้องพองจนเกินไปจนแบบเหงือกแตกจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับอ่ามันเป็นสีของน้องนะตัวต่อไปเลยนี่นี่จะเป็นปลากัดนะครับปลากัดป่าเด้อนี่ที่เราไปตามหากันมานี่โอ้โห ก็ลอกสีแล้วนะครับสียังอยู่ป่ะ เอ้า
อืม
อยู่ป่ะรู้สึกว่าจืดๆนะมาครับตัวสุดท้ายนี่โอ้โหเป็นปลากัดป่าเหมือนกันนะครับทุกคนนะอุ้ยอุ้ยสีสีสวยนะ อุ้ย สวยนะดูดูดูเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูนะโอ้ดูดู
สวยสวย
สวยดำปืดนะ ดูดู โอ้ โอ้ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยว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 ไม่ no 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 ดูฮะสวยโอ้โหดูดิ เขียวปื้นเลยอะใส่น้ำใส่น้ำเดี๋ยวตาย ตายฮะ
พอแล้วดูนานไม่ได้
โอเคเรียบร้อยนะครับผมสำหรับปลากัดของเราในวันนี้ผมก็ถ่ายน้ำเรียบร้อยนะเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะใส่ให้น้องเหมือนเดิม
หนูล่ะ
หนูไปนอนไป ก็จะใส่ นี่วัชพืช ลงไปนะครับนี่อ่ะ ให้น้องเนี่ยจะได้ไม่ ร้อนแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ ออกไปน้องจะได้ไม่แบบเออไม่ไม่เครียดจนเกินไปอ่าเหมือนธรรมชาตินะ
ไปหูกว้างล่ะ
ไปหูกวางไปหูกวางอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวผมไปเอามาแป๊บนึง เนี่ยโอ้ได้มาเป็นถุงปุ๋ยเลย
จริงๆแล้วอันอยู่หลังบ้านก็ยังเหลือนะ
เออปะ นี่นะครับ ไม้หูกวางอืมสดๆเลย เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่วะต้องตากแดดอีกไหมไม่เป็นไรอ่ะ นี่นะครับเราก็จะใส่ใบหูกวางให้น้องนะ น้องจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็จะมีสีที่สวยงาม
เนอะ
ใช่ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวเวลามองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเราจะไม่ใส่ก้านเนาะ ตุย อืมใส่เข้าไปครับครับครับที่จริงแล้วผมจะทำใบในน้ำหมักอยู่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ทำนะครับ
เพราะ
เพราะขี้เกียจ นี่รูดใบรูดใบ น้ำทอมน้ำทอม ขอคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอ๋อที่จริงแล้วผมมีอีกนะเออในบ้านก็มีอยู่นะครับผมแต่ไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ดูหรอกนะแล้วก็จะมีอีกตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนนะเป็น Half Moon นะแต่ไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ดูหรอก <laughs> เป็นมันคล้ายๆกับ super black นะครับทุกคนแต่ว่าจะมีสีทองเออหรือสีขาวสีขาวปนออกมานิดนึงนะทุกคนก็สวยนะ
สีขาวสีขาว เป็นน้องแพนด้าไง
น้องแพนด้าใช่ใช่ เออผมเสียดายโคยมากเลยเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาจจะมีโคยตามมาทีหลังนะทุกคนนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะอ่า อะไร หัวเราะอะไร
ก็พูดไปแล้วไง
อาเซเลโคซิมาคาดีคาซานี